นวมิตรนะครับ นวนครนะครับ
น่ารักไหม เจอจะดึงเจอ
ตรงนี้ที่เราเพลินโชว์มาลงมามาแล้วรอบหนึ่งทีนี้ก็วันนี้ก็จะเป็นคิวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สองร้อยเหมือนเดิมไหมคะ
วันนี้ครูวันนี้ใส่
ผู้ชายเข้าครัวครับเที่ยว เพิ่งเห็นนะนี่ ดอกไม้
สบา
บุษบา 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 โอเคครับพี่น้อง
ไม่ทำไมหรอกครับ นี้ได้เสื้อสี
แม่ครับพี่น้อง
ทำไมเขาเปลี่ยนเสียงอ่ะทางนั้นอ่ะ
เสียงเปลี่ยน
ทำไมมันเสียงเปลี่ยนตลอดพวกนี้ เป็นหวัดเหรอ
สติ๊กเกอร์เทพไหมเนี่ย
หนูรู้สึกว่าปกติ
เก็บไว้ในเสื้อ
ดอกไม้ครับดอกไม้ครับ
หาเรื่องแล้ว
พาเที่ยว
เอาเสื้อไซส์ L
เราไม่มี L เลย L เลยเหรอ
L ไม่มีครับเลยไหม มาส่งต่อให้กับแอดมินนะครับคนดูสองร้อยสี่สิบเอ็ดท่านครับ สวัสดีคุณกิตติวัฒนาด้วยสวัสดีคุณครูน้อยโจหนึ่ง OFFiCIAL
เสื้อเหลือแต่
ครูน้อยเนาะ มาชมช่องผมครับทุกวันเลยขอบคุณจริงๆครับครูน้อยครับผมมาให้กำลังใจช่องเล็กๆครับผมเนาะขอบคุณมากเลยครับ แอดมินอาจจะตื่นเต้นหน่อยครับมือสั่นด้วยครับเจออีหลาน้อยมือสั่นทันทีครับ
นู่นพ่อพ่อพ่อสแกนเปลี่ยนดอกพ่อชิตา
หมอนอิง
พ่อชิตาสแกนนะครับ
เจออีหลาน้อยไม่ได้ครับมือสั่นเลย พ่อการ
เดี๋ยวพอตั้งเห็นอยู่เห็นอยู่รอยนึงเอาไหมให้ลูกแจก
สวัสดีครับคุณคำซักคุณวีโวด้วยครับแล้วก็พลังเงียบเสพติดอุ๋งอิ๋งด้วยครับ เจ โอ วันไม่ใช่โจหนึ่งโอเคครับ เจ โอ วันครับผมเดี๋ยวผมอ่านผิดตลอดเนาะ ผมอ่านว่าโจสองโจหนึ่งเนาะ เป็น เจ โอ วันนะครับผม ผมก็อ่านว่าโจตลอด ผมคิดว่าเป็นของบอสโจเลย
พี่น้องมาประเด็นนี้ครับเข้ากลุ่มปิดนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับทักเข้าไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับบัญชีเดิมเงินเดิมครับ
แบงค์
รับได้รับแล้วบอก
ตามที่แบงค์น้องเซ็นให้นั่นแหละคุณ ไม่เกรงใจน้องหรอก
ขอบคุณพัดลมจากขอด
เซ็นให้แม่
หมอนุ้ย
แม่นุ้ย
คุณหมอนุ้ย
ห้าสิบ
แต่แม่แม่หนูจะชอบหายตัวได้นะ
เก็บมือมือเมื่อกี้แกโพสต์ว่าเดี๋ยวเจอกันเนี่ยยังงงเลยเนี่ย
แกหายตัวได้นะแม่หนู
เนี่ยน้องเขาลง
อะไรไม่แน่นะ นี่ครับ นี่แหละครับ แม่ท่านนี้แหละครับที่
ผมเชียร์เพื่อนอยู่กับเพื่อน
เป็นของแม่เชียร์ครับเพื่อนนะครับร้องไห้นะครับ เป็นหยดน้ำตา เอาเงินมาไล่น้ำใจมาให้หลานนะครับเนาะ นี่นะครับเป็นว่าจากนนทบุรีครับ น่าจะเป็นข้าราชการ
เพื่อนเป็นคนขี้เกรงใจ
หรือทำอะไรสักอย่างครับพี่น้อง
วันที่ ยี่สิบหก นะคะ FC ท่านใดอยู่ใกล้อุดรธานีนะคะ ตั้งยี่สุนนะคะ น้องอุ๋งอิงไปคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตกับเท่าแก่น้อยนะคะผู้ใดอยากไปร่วมสนุกที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่ ห้างตั้งยี่สุนนะคะ
เศร้าหก
ไปวันที่ยี่สิบหกก็เลยไปงานหลานเลย
ไม่
เพื่อนของหลานไป มีหลานหน่อยเส้นเพื่อนเนี่ยเป็นเกรงใจ
เสื้อมีนะครับเสื้อมีนะครับ
เพื่อนผมเป็นคนที่เกรงใจคนนะผม
เนี่ยครับแม่ท่านนี้แหละครับ
เสื้อมีขอแล้วครับ
เดี๋ยวถ่ายไปชม คลิปช่อง
ใครใส่ได้นะครับมีสองไซส์ครับผมมีไซส์ M กับไซส์ S นะครับ
เนี่ยผมเชียร์เพื่อนผมเต็มที่นะเพื่อนผมคนเกรงใจ
แป๊บนึงครับพี่น้อง
ไม่ไม่เอาพี่ไม่เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เซ็นไปเซ็นไปเซ็นมา
ไว้
เอามาแบ่งเพื่อนด้วยแบ่งนึง เซ็นไปเสร็จแล้วก็ให้ทีมน้อง
นี่แม่บีอยู่นี่
โอ้ยมาหมอนี่
แม่บีสวัสดีครับ
เซ็น เซ็นให้พ่อหน่อยสองแบงค์ สองแบงค์นี่นี่
แล้วไม่จ่ายไม่ได้นะเซ็นแล้ว
สองศูนย์สามนะครับ
บอกหมายเลขด้วยนะ
เข้าเข้าเสียงนู่นเลยนะ เข้ากล้องด้วยนะ
ไม่ใช่แล้ว ขอบคุณครับ
เจนนมาแล้ว
ยี่หกอยู่นากลางค่ะ
หน้ากลางหนองบัวลำพู
ได้ยินไหมครับ
นนสัง
ไม่ใช่
แบงค์ร้อยที่ให้ไปสอง
เสื้อนะครับ
สองแบงค์เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เบอร์อะไรบ้างเบอร์อะไรบ้าง
คืนนี้นะ
เบอร์ S เบอร์ M ใช่ไหม
S M M
อ๋อเหลือสองเบอร์นะครับ
โอ้ยแต่
ไม่มีแล้ว เอ็กซ์ แอล
ไซส์เด็กก็มีเอ้ยไซส์เด็กขอขอตั้งหน่อยนะครับหนักมากเลย
เราจะรีบมาเอา เอ็กซ์ แอล ไปทำ
ตั้งนี้เอาไปถอด ครับแอดมือสั่น ครับตั้งดีกว่านะครับ
ถ้าใส่เบอร์ S จะเป็น
สวัสดีคุณก้าวยอดครับ สวัสดีรปภตัวดำตามด้วยนะครับ FC อุ๋งอิ๋งฟอร์จูเนอร์แทนคุณเฟมิลี่ตัวสองเอ็กโจ เจ โอ ทู Official สวัสดี
พอกันไส้มะนาว
ไม่ได้เสร็จอ่ะ คุณแฟมิลี่ เจ โอ ทู Official นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปกดติดตามให้นะครับ เพราะว่าบางท่านผมกดติดตามให้ยังไม่ครบนะจ๊ะ
เอาเบาดี
ได้ครับได้ครับมาเลยครับ มามา
แป๊บนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังนี่ครับ
แอดแอดลงไลน์เขาก่อนแป๊บนึงแล้วกล้องผมสั่นนิดนึง แม่แม่ต้องไปหาที่หลานน้อย นี่ฮะเส้นนี้แล้วครับ เส้นครับเส้นครับ เส้นอีกแล้วครับ
เดี๋ยวหาร้อนบอกดีกว่าบ่ไว้ใจอีเกีย
นี่นะเซ็นเซ็นเซ็น
พี่หมอนอิงถ่ายรูปให้แม่หน่อยลูก
มาได้เลยครับวันนี้ฝนไม่ตกครับสว่าง
ทุกงานเลยพี่สมปอง
ต้องบอกแบบนั้นครับนี่ฮะ
เก็บทุกงานเลย เมื่อคืนเป็นไงบ้างเมื่อคืน
เป็นจังใดกันนะ
สักครู่ครับพี่น้องสักครู่ครับ มาครับมาเดี๋ยวได้ครับมื้อนี้ครับ เราอยู่กันที่ตลาดนวมิตรนะครับนวนครนะครับ
ห้าท่านขอบคุณด้วยนะครับ
คุณนนท์สวัสดีครับ
สิ่งอินทาประเสริฐขอบคุณครับ
สอสอ
แอดอาจจะสั่ง
แป๊บนึงครับกำลังกำลังดูสัญญาณอยู่ครับเพราะว่ามันเช็คสัญญาณไปสองรอบนะครับกำลังเบิ่งครับเพื่อขอ
ลูกพ่อ ลูกกินอยู่
จุ๊บบัวก็หลงครูอัดครับอัดครูอัดสวัสดีครับครูอัดครับ กินอะไรครับครับ กินด้วยครับนี่ฮะ
โอ้
เขาเอิ้นอย่างอุ๋งอิงเขาเรียกว่าอะไร
ให้ทั้งพวงครับลองกองครับ
ลองกอง
ลองกองลองกอง นี่ฮะให้เจบีครับ
เพราะมันล้างสาร กอบเลย
ของกินครับ บรรยากาศครับผม